ครับตอนนี้ผมก็อาจจะย่างไป
เนี่ยปราสาทมันได้เนี่ยเนาะทางปราสาทนี่
น้ำตกถ้ำพระนะครับ แต่ไปอีกเส้นหนึ่งครับบ่ได้ไปเส้นที่นักท่องเที่ยว เขา พากันไปนะครับ คือทางนักท่องเที่ยวก็จะให้ ขี่เรือขึ้นมานะปะมาจุด มาท่าเรือแล้วก็ ย่างขึ้นไปเที่ยวน้ำตกนะครับ แต่ว่าผมก็สิเป็นทางย่างของพระนะครับ ในบริเวณวัด
ถ้าอยากเว่าไทยต้องหาลูกคู่อีกแล้ว
เออ
ให้ลูกคู่เว่าไทย
ไทยอีสานเนี่ย
โอ้โหเนี่ยไม่ถึงว่า มันบริเหตุทางถึงแบบที่ อะไรเด้ลงเลย
เอาคือคือลักคือมาลัดนี่สักที
ก็อย่างนี้
ทางยังบ่สัตว์
คือไม่ได้ผมมาถึง โอ้ย นักนัก เขาไม่ใช่เสือก แต่เพิ่นมีหิวบาทง่ายถึงจุ๊บจุ๊บจุ๊บถึง โอ้
โอเคเลย
ครับบรรยากาศในวัดก็ เป็นที่พัก บำเพ็ญภาวนาได้ดีนะครับ สงบดี
โอ้ทางนี้เหมือนกลมคู่ต่ำเลยเนาะ
นี่ครับข้างหน้านี่ครับ
อันนี้บ่น้ำ
แม่นครับ แต่ว่าโมเมนต์ต้นน้ำตกต้องขึ้นไปอีกหน่อย เป็นฝายเพิ่นครับ นี่แหละครับน้ำตกอะไรมานี่แหละ
น้ำตกอยู่ถึงบ่
ผู้ครับผู้ตัวผู้
เอาอยู่พุ่น
ครับ นี่ครับย่างย่างอันคู่ฝายเพิ่นนี่ผม
พี่พี่พี่
คู่ฝายนี่ครับรัดไปนี่ ครับตัวทำก็อยู่ทางใต้นะ
อันนี้เป็นห้อยน้ำเสาะนะครับ เพราะน้ำเสาะเป็นยังที่
ฝนตก
เนี่ย
ฝนตกมาแล้วมันเลยเซาะแบบนี้
นึกว่าจะปีดว่าสิได้
โอ้ยฝน
แต่ว่า อันที่เขาจะเอาลงข้าวกัน
ลาวาทำไม
มันมันเป็นเจ็ดเป็นเจ็ดคืออันจังเจ็ดป่าเจ็ดหยังอยู่ทุ่งงัวเฮาเลยแต่อยู่บนไส
นี่เด้นี่เด้
อันนี้ยังบ่แม่นเจ็ดป่าเลยครับเป็นเจ็ดป่าอีหลีเลยเด้
อันนี้เดี๋ยว
พญานาค
สร้างไง
เอามาหอดพี่เลยคน มันจะมาเงามากแน่
โอ้มันเล่นน้ำเป็น
ข้ามนี่บ่
นะครับคู่ไฟนี่
ข้ามคูนี่แล้วนี่
กูบ่
ไปทางไหนก็ได้สอดกันคือเก่า
แต่เพิ่นเฮ็ดเป็นพักเป็นพักไว้เนาะติดจำติดเก็บน้ำไว้
เออกักน้ำกัก แต่ว่ากักน้ำคือหินคืออยู่เนาะมันบ่หลอดพื้นเนาะ
แต่ที่นี่อยู่กับมา
โอ้มีประตูด้วยนะ โอ้รถมาได้ตัวนี้มัน รถขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวผม
เป็นหยังเขาขึ้นยางเก่า ครูบาขึ้นยางเก่าผมยางไปเลยแล้ว ครูบาก็จะจะเบิ่งกันทางอื่นแหละครับเบิ่งแต่บอลที่เหยียบ
เบาหน่อย
สำหรับผู้ผู้กลัวความสูงนะครับ เอออย่าอย่ามองข้างล่างนะครับ มองแต่บอลที่เหยียบนะครับ ผมก็สิบ่ทายแหละครับ ผมสิขอย่างไปก่อน <laughs> จะสิทายต่อครับ
มันเป็นเล่นเรือสไลเดอร์ลงไปแล้วก็หวังเลย ไม่รู้ว่า ไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิมาถ่ายมันจะส่งสไลเดอร์ลง นั่นปลาแค่เฮาลงมาบ่หันมองสร้างอยู่
เป็นอยู่ที่ทะเลภูเขานะครับเด้อครับ
หมอ
<laughs> ทะเลภูเขาครับ มีแต่ภูเขานะครับ ถ้ามันมีแต่ทรายก็ยังว่าทะเลทรายนะครับ
น้อยๆปีนะ รับรับ
ครับ น้ำซึมน้ำดินนะครับน้ำโคกใหญ่ๆเทิงๆหัว ครับน้ำซึมน้ำห้วยสาขาเล็กๆน้อยๆมารวมกัน แต่ว่ายามฝนก็ งามครับน้ำฝน อันนี้งามนี่ก็บ่ค่อยมีน้ำ
ไป
ทำพระอยู่ทางใต้นี่ผม ทางหน้านี่ครับไปลงไปจังหน่อย
มันยังห้อยน้ำลงเนี่ย น้ำมันยังไหลอยู่
ในจะลงได้สิครับ จะคอยลงได้บ่ผม
แพงเพิ่นก็บ่ให้ปีน
โอ้ยบันไดผุเพิ่น มันต้องมีทางลงอีกทางหนึ่งครับ ตอนนี้ มาก็บ่เห็นทางลงนะครับ เพราะว่าทางนี้เพิ่นบ่ให้ลงแล้ว
ทาง
ว่าไงไงก็ว่า
แต่ถ้าผมสิลงผมลงได้ เห็นวิธีลงอยู่
เด้ตื่นนี่
ว่าครับอันลงไปแล้วก็เหยียบคันสุดท้ายก็ไหลลงไปเหยียบอันต้น
ไปไปลงไปก่อน
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ห้างกกนะ
โอ้ยบ่ทัน
ลงหนักบ่
นะ
โอ้ลงได้อยู่
ลงได้อยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงก่อนไปแล้วลองลองลอง
ทุกคนมันไปเราไม่ใช่แบบ
งามขึ้นได้แล้วนักอยู่นักอยู่
ระวังเด้อ เอาเอาตีนกระแทกก่อน
นัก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  ถ้ายำคันมันบ่ได้ ต้องยำอันนั่นมัน
โอ้นี่เป็นมันไปเหยียบมันอะนะ
ครับ
มันไปเหยียบมันต้นนั่น
ข้าน้ำมา
โอ้หลวงพ่อหลวงพ่ออันนั้นมันคุ้มเลยดิ
นี่บ่ได้
โอ้
อืมไปน้ำพวนเนี่ย
โอ้
ไม่อยู่นี่
ไปก่อนเด้อไปทำดีเด้อครับ
เอาหำมาโซ่แล้วสุดท้ายก็ลังเขาห้องได้นี่ไปไปทางไหนตอนนั้น
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เอาไปเอา
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาครับ
มาเต่าแล้ว ใช้เตา
โอ้เต่า เต่าขึ้นมาอาบแดดครับ เต่าแสนรู้อีกต่างหาก ปกติเต่ามันเห็นคนมันหนีแหละครับ แต่มัน
ไปบวิด
<laughs> ว่ามันมันหูจักมันเห็นผ้าเหลือง มันเลยว่าบ่ย่านนะครับ
อืมมันเห็นผู้บ่อื่น ผู้บ่อื่นเป็นเป็น เป็นความเมตตา
ท่านน้อยนะ
เนี่ยเป็นตัวปลาเยี่ยม
ใส
ปลาซิวหัวงอนเนี่ยครับทั้งผู้นี่บ่คือปลาซิวบ้านเฮาเด้
มาสร้างว่า
ผมมาสไลเดอร์สไลเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
ปลาซิวหัวงอนปลาอีดครับ นี่ครับปลาอีดครับนี่ปลาปลาอีดปลาพัน ครับ ปลาเอิดปลาพันนะครับบ่แม่นปลาอีดหรอก
กล้วยบ่
อืม
เอากล้วยนึงวะ
คือ คล้ายๆครับ คล้ายๆปลาหากล้วยนะครับ
เทปใช้บ่อน้ำเพิ่นมีใช้
ปลานี่บ่มาเช้านี่เขาเฮ็ดแห้งมาให้ทอดมาทำเช้านี่
น้ำนั้นมาน้ำไหลจากจากมันนี่
โอ้เต็มครับ
ม้วนเราเนี่ย
เป็นลาน
ม้วนปุ๊บ
ลานเล่นน้ำได้อีก
นี่วะ ห้อยหน้านี่วะนะ ต่างมันไหลมา
โอ้นั่นบ่
ครับ
มันก็ตำตำตำ
เสียงดังถาดถาดถูกแล้วครับ
ก็ปักใส่มา
ตกตกลงนี่เลยบ่
ครับ
เป็นสไปเดอร์แมน
น้ำมันไหลลง
บู๊หลวงพ่อเท่ขนาด โอกาสผมเท่ขนาดครับ <laughs> ได้ผมแต่ว่าระวังมือนะครับ
ครับแต่ครับ ใต้เนี่ยครับผม เอากล้องกูบาครับงาม
มุดหัวด้วย
โอ้ยไปบ่ได้แล้วเนี่ย เอาสไตล์นั้นเลยบ่ผู้บ่า
คนละห้องมุดหัวได้เลย แป้งได้เหรอ
วิชา
โอ้ถ้าคนมาเล่นช่วงนี้น้ำนี่ก็คงไปเนี่ยมันสิบ่ได้ครับ
ตัวเบาครับนินจา <laughs>
คือว่าบนเลิกดิ
แต่ละหลุมนี่ มิดหัวครับ
น้ำกัน
น้ำมันตูดลงมา แล้วมันก็เซาะหินจนเป็นหูครับ
เดี๋ยวเท่านี้ครับ เดือนนี้เดือนนึงครับ
เดือนนี้ มกราครับ
มกรา
มกราน้ำซ้ำนี่แต่ว่า เราเลาะ พุ่นแล้วครับ เขาเขาสิเขาพรรษา น้ำเต็มเลยครับ
โอ้นี่ตรงที่เขาเซยเลยตรง
เนี่ยครับ ตรงนี้กระแสน้ำก็พัดไปบวกความมืนของขี้ไคลน้ำ <laughs> มัน ไหลลงไปใต้ครับ
เสียดายมันบ่มีคลื่นที่อยู่ ตรงไหนทำพระจะติดจุด
ทางใต้ครับอยู่ทางใต้บนอ่างหำเฮามา
อ๋อต้องลงไปอีก
ครับ
หลุมอุกกาบาตครับผม
เล่นได้เลยครับเนี่ย มันแจงไงมันเนาะ
ครับนี่ก็คือบรรยากาศของน้ำตกถ้ำพระนะครับในช่วงของเดือนมกมกรา ก็ช่วงนี้มันก็น้ำแห้งนะครับตามฤดูกาล ก็ช่วงเข้าพรรษาจะน่าเที่ยวครับเนี่ยตรงนี้จะมีน้ำเต็มแล้วก็ นักท่องเที่ยวก็หลายครับในช่วงนั้นครับ ครับตรงที่เห็นเป็นพระพุทธรูปอยู่หน้าผานะครับ ก็เป็นถ้ำพระครับบริเวณถ้ำพระ องค์อยู่เทิงเทิงหน้าผานี้ ท่านหลวงปู่ฝันนะครับเพิ่นมาเฮ็ดไว้ เพิ่นมาสร้างไว้ องค์นี้ครับ
โอ้
ของว่าเสียเสีย
ตัวกระดูกมันติดตัวแค่ไหน
นี่นี่นี่ ตัวตัวบงไง
เออทิมขนม
โอ้กินเลย
เอาขนมให้มากินนะครับ
นี่นี่นี่
ผมที่ว่าให้บ่
บ่ จังหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้อยเดี๋ยวให้อย่างนี้เลย
พอมันพอมันลอยมา